ล้างเป่าขี้หนู
ช่างล้างรถร้านไหน
ได้ไอ้ไหนนะห้างพีพีอ่ะ ได้เฮ้ยในปั๊มเลย
อ๋อ
ไปไหม
ไม่แล้วครับ จริง
ในปั๊มเลยเหรอ เออ
ล้างเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
สองร้อย
ไหววะ
โอ้ดาบดาบ
ฮะ
โอเกียดาบ
จะทำน้ำปืนหน่อย
โอ้ เฮ้ย ช่างทัดจะเอารถไปล้างครับช่วย กลับวันไหนครับช่าง
พี่ช้าง
ตอนเช้าโอ้เดินทาง
คืนนี้ไป
เออเดินเช้าแล้ว <laughs> ไปเลยครับ ล้อสีเอฟเฟกต์เลยนะ ไปแล้วครับช่างทัด นี่ก็รถเรา เสมอไหม <laughs> ไม่เสมอ เนี่ยผมว่าจะให้พี่อันทำเหล็กให้อยู่เดี๋ยวรอก่อน ทำเอ่ออะไรนะ ทำเป็นเลสใส่แผ่นเลส ใส่ ปุ๊บมานี่ ปั๊บ สักสามเส้นพอแล้ว ตรงนี้เส้นสวย กัน กันดิน กันชนดินครับ โอ้ กำ หัวจระบีต้อง เข้าไปอัดข้างในนั่นนี่ อัดแบบนี้ อัดไม่ได้ ใส่ตะโขหลังไงเนาะนี่ ใส่ได้ไหมหรอก น่าจะใส่ยังไม่ได้นะดูไปแล้ว เลดก็อาจจะยังไม่มายังไม่เห็นเลดเลย สตาร์ทติดไหมนี่ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยครับต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน สตาร์ทติดไหม สตาร์ทดูสิ เกียร์คาเกียร์ไว้อยู่ เกือบแล้วเกือบเพิ่งแล้ว หาอะไรลองล้อไว้ก่อน จำเลยเกือบแล้ว บอกจะมี ลองล้อไว้ก่อน ลืมเลยครับว่าคาเกียร์ โดดเลยอะ ติดดู ไหนเอวะ อ้าว ช่างถอดเอไปด้วยเหรอ โอ้ อ้าว ช่างคือถอดเอไปด้วยเหรอ เออ ทำไมช่างเขาถอดเอไปวะ เนี่ย โอ้น่าจะเอาไปหุ้มเลยนะช่าง ผมว่า แต่มันถอดถอดไม่ได้ไงเนี่ยถอดยาก เสียดายเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดไปให้ช่างเดี๋ยวหุ้มมาให้ดีกว่ามันจะได้เป็นสีฟ้าทั้งหมดไม่งั้น แปลกอยู่ชิ้นเดียวไม่สวย ทำสีเอาก็ได้ แต่นี่เป็นสีดำแล้ว สีดำแล้ว ไฟเลี้ยวยังไม่ได้ต่อนะช่างยันเจ้า ยังไม่มาเลย ภายใน เดี๋ยวผมจะใส่ดอกหกตรงนี้นะครับนี่ ดอกแปดสองข้าง ช่างเอาอันนั้นไปด้วยอะ แผงไอ้แผงแอร์ตามจริงไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ หรือไม่แกถอดไปทั้งคอนโซลเลยมั้ง ดูไปแล้วนะ วิดล็อกก็ยังดีอยู่ ไปก่อน ช่างทัดไปแล้วครับ ไปล้างรถ เตรียมออกเดินทาง กันรอย แต่ตัวเนี้ยมันจะชนกับตัวนี้พอดี มันชอบถลอกตรงนี้นะครับ แดดร้อนมาก เอ๊ะฝั่งนี้ไม่มี หายไปไหนวะ ฝั่งนี้จะเป็น ตัวอยู่ตรงแคป ไม่รู้ใส่ยังไงนะครับ นี่เป็นตัวปิดกระจก นี่พวกกล่องฟิวผมว่าเอาลมเป่ากันแหละดูไปแล้วอะ เดี๋ยวเอาลมเป่า ให้หมดเลยครับชุดหน้ามัน ดูอะ จากปลั๊กอะไรต่อปลั๊กอะไรเนี่ยจะใส่ถูกไหมเนาะนี่ กระจกนี้ก็ ช่างเอาไป ต้องเช็ดก่อนใส่นั่นนี่ สวิตช์กระจก โอ้ ไปยกแผงแล้วนี่ช่างต้น เปิดกระจกก็ไม่ได้แบบนี้ อย่าตัดบังฝุ่นเบี้ยวนิดหนึ่ง ดูอะ <coughs> อะไรตรงแจ๋วกว่านี้นะเพราะว่าตัดตอนคืนครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ แห้งอยู่ โอ้แห้งแล้วครับ นี่ก็แห้งแล้ว คาบุกิ ปราสาท อันนี้จะคาบุกิคล้ายๆกันกับข้างหลังนะครับแต่แค่นี้รายละเอียดจะน้อยกว่า นะครับมีวงแหวนเหมือนกัน อยู่แค่ตรงนี้แหละก็เสร็จแล้วขับได้แล้ว แล้วก็กระจกกระจกน่าจะมาไม่น่าจะมาพรุ่งนี้ครับ เปลี่ยนแล้วนี่ โอเคครับ ขาหน้าก็ยังไม่ได้ทาสีอะไรเลย โอเคครับ นี่ต้องขัดนะครับต้องขัด โอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไป เรียบร้อย ช่างทัดก็ออกไปแล้วครับเดินทางน่าจะออกเดินทาง พรุ่งนี้เช้าครับช่างทัด